สวัสดีครับ ผมแอดมิน Paramotor บี เค เค นะครับครูคิงครับผมปกติเป็นอาจารย์สอนภาษานะครับ แล้วก็ปกติทำคลิปสร้างสังคม Paramotor ให้ความรู้เกี่ยวกับ Paramotor นะครับโดยผ่านเพจ Start Paramotor บี เค เค นะครับ แล้วก็กลุ่มเริ่มฝึกบิน Paramotor นะครับ YouTube Start Paramotor บี เค เค นะครับ ก็คือตอนนี้ก็ออกมาทำคลิปนะครับ อยากจะทำคลิปแปลให้ความรู้เพราะว่าเพื่อเชื่อว่าข้อมูลพวกนี้สามารถจะช่วยชีวิตท่านได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจคนทำคลิปนะครับ อยากจะให้แฟนๆทุกท่านหรือผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่จะช่วยสนับสนุนเราผ่านบัญชีธนาคารที่ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อให้สู้วิกฤตโควิดต่อไปนะครับ ยังไงก็ตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันเลยของ Gott Tucker นะครับ แปลโดยเรียนคิวคิงแล้วก็สนับสนุนโดยเพจ Start Paramotor บี เค เค ครับผม สวัสดีครับ
วิดีโอเรื่องการวิเคราะห์การตกพารามอเตอร์ตอนที่เจ็ดให้เสียงภาษาไทยโดยเรียนอังกฤษกับครูคิงสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์พารามอเตอร์ตกตอนเจ็ดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้ทำมาเพื่อให้มาหัวเราะคนที่ผิดพลาดนะครับเราจะมาเรียนรู้ข้อผิดพลาดของพวกเขากันและหวังว่าในอนาคตเราจะไม่ผิดเหมือนพวกเขานะครับตอนนี้เราจะมีห้าวิดีโอด้วยกันนะครับและแน่นอนเราจะเริ่มจากอันที่เกิดขึ้นง่ายที่สุดนะครับจากนั้นเราจะเพิ่มเลเวลไปสู่อันที่บ้าที่สุดนะครับคลิปสุดท้ายนะครับเรามีวิดีโอจากทางบ้านมานะฮะเป็นอันที่ดีที่สุดนะครับผมเก็บไว้อันสุดท้ายวิดีโอที่จะเอามาลงนี้เนี่ยแทบจะหาดูไม่ได้ในออนไลน์นะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้เอาไปลงไว้ในออนไลน์ในโซเชียลอะไรเลยนะครับและเป็นคลิปวิดีโอที่น่าวิเคราะห์และน่าสนใจมากวิดีโอหนึ่งนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงอยากให้เพื่อนๆแชร์โพสต์ที่ผิดพลาดของตัวเองในกลุ่มเริ่มฝึกบิน Paramotor Start Paramotor บี เค เค นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นๆวิดีโอแรกมาจาก Flight Crash Aviation นะครับนี่ครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับเกิดขึ้นบ่อยนะครับแต่ว่าค่อนข้างรุนแรงนะครับคนนี้ revert นะครับแล้วก็มีลมค่อนข้างดีนะฮะดูเหมือนจะเป็นการ take off อย่างง่ายดายนะครับเขาก็เริ่มเร่งเครื่องไปนะฮะเร่งเครื่องไปเรื่อยๆ โอ้ยพารามอเตอร์นะครับตัดหญ้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลมก็ค่อยๆแฟบลงนะฮะฉากนี้ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะผมไม่เคยเห็นพารามอเตอร์จะระเบิดเครื่องแตกกระจัดกระจายขนาดนี้นะครับดูว่าต้องซ่อมอะไรกันอีกเยอะเลยนะครับก็ยังดีที่ว่านักบินในวิดีโอคลิปนะไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะฮะแล้วก็คนรอบๆข้างก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในคลิปวิดีโอนี้กันดีกว่านะฮะมีสองสามอย่างในการ take off ที่เราต้องจำให้ขึ้นใจนะครับก็คือคันเร่งแรงผลักนะครับเอนหลังและห้ามโดดนะครับและสี่อย่างที่กล่าวมานั้นนะครับเขาค่อนข้างจะสอบตกเลยทีเดียวเชียวคันเร่งเพื่อออกตัวดูเหมือนว่าเขาจะกำคันเร่งได้ไม่มากพอนะครับ ตัวดูเหมือนเขาจะค่อนข้างเร่งรีบหน่อยๆนะครับแล้วก็ ตัวเขาเอนไปข้างหน้านะครับทำให้ใบพัดเนี่ยฮะ ทะแยงขึ้นไปบนฟ้าแทนที่คุณจะต้องเอนหลังนะครับในสถานการณ์แบบนี้เอนหลังแล้วมันจะทำให้คุณพุ่งไปข้างหน้าอย่างสวยงามนะฮะ การสร้างแรงกดดันให้กับร่มนะครับ ก็คือตอนคุณจะขึ้นเนี่ยคุณต้องดึงเบรกนิดนึงนะครับ เพื่อจะสร้างแรงยกให้กับร่มนะฮะ คุณจะได้จากว่าหลังของร่มนะครับ ไม่มีการห่อเข้ามาแสดงว่าเขาไม่ได้ดึงเบรกเพื่อให้สร้างแรงยกอะไรเลย และอย่างที่สี่นะครับก็คือห้ามกระโดดนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะเร่งรัดตัวเองแล้วรีบยกขากระโดดขึ้นนั่งก่อนนะครับ แล้วก็องค์ประกอบสามอย่างที่ว่ามาก่อนนี้ก็ยังไม่ครบถ้วนนะครับ จึงไม่สามารถสร้างแรงยก และการกระโดดก็ทำให้เกิดอย่างภาพที่เห็นนะฮะผมหวังว่าเครื่องของเขายังจะพอซ่อมได้นะฮะเรื่องต่อมากันดีกว่าครับ นี่มาจาก Flight Crash Aviation อีกนะฮะ ก็คือว่าคนนี้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ก็คือเขามีแรงผลักนะครับสรีระค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็เริ่มดึงเพื่อให้เกิดแรงยกนะครับ โชคดีนะครับเขาไม่นั่งนะครับ แล้วเขาก็ได้ลอยขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วจู่ๆก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น กระบูม นะครับ โอเค เรามาวิเคราะห์กันใกล้ๆกันอีกทีนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้นะครับ เขาก็ออกตัวดีนะครับ แรงผลักก็ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มดึงคีปนะครับ เพื่อให้เกิดแรงยก แต่ว่ารู้สึกว่าจะคีปมากไป แล้วก็เป็นกลายเป็นดึงเบรกนะครับ ถึงจุดจุดนี้นะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่จุดที่ร่ม stall นะฮะเขายังดึงเบรกตลอดเวลานะฮะจะเห็นว่าร่มเริ่มตกหลังแล้วก็ร่วงลงไปนะครับ แต่คุณก็จะเห็นด้วยว่าร่มของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวแหละ แต่หากเป็นว่าร่มในคลิปเนี่ยเป็นร่มปีใหม่ๆนะครับ มันก็ควรจะคืนตัวได้ดีกว่านี้นะครับ และถ้ามันเป็นคลาสปีใหม่เขา basic นะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยมันเป็นร่มมีมีการเบรกมากเกินไปนะฮะ มันเลยทำให้ร่ม stall นั่นเองนะครับ โอเค มาดูคลิปวิดีโอต่อไปกันดีกว่าครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับมาจากคุณเอียนนะครับ คุณเอียนเนี่ยพยายามที่จะสตาร์ทเครื่องจากภาคพื้นนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเขาโคตรโชคดีเลยนะครับ ที่รอดมาได้นะฮะ โอเค เขากำลังจะตั้งเครื่องนะครับ ตั้ง GoPro เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมาสตาร์ทเครื่องโดยการ ดึงมือนะครับ จับเครื่องให้มั่นนะครับ เช็คคันเร่งนะครับ คราวนี้ก็เริ่มดึงนะครับเขาจะดึงหนึ่งครั้งสองครั้ง อ้าว โอ้ย โชคดีจริงๆนะคุณลุงนะครับ จริงๆเนี่ยการตั้งแล้วก็สตาร์ทเครื่องที่พื้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายมากนะครับ คนที่ไม่เป็นเนี่ยก็ไม่อยากให้เข้าไปใกล้เข้าไปทำนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นจาก การสตาร์ทเครื่องที่ภาคพื้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ควรถ้ามีสตาร์ทมือก็ควรสตาร์ทที่ หลังนะครับ หรือว่าบนอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าคันเร่งเขาเร่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นคันเร่งค้างก็ได้นะครับ บางคนนิ้วขาดนะครับ หน้าเจ็บหน้าแหกนะครับ ก็ต้องระวังกันไว้นะฮะ บางคนถึงจุดนี้อาจจะเถียงว่า โอ้ย ถ้ามันสตาร์ทอย่างนั้นเครื่องมันเร่งหรือมันค้าง ผมก็จะดันไว้ ผมจะสู้มันไหวหรือว่าผมจะรีบ ตัด kill switch นะครับ กดดับไปเลยอะไรอย่างนี้แต่ผมเชื่อว่าลุงเอียนเนี่ยก็น่าจะเตรียมใจไว้ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าถึงสถานการณ์จริงก็เอาไม่ไหวนะครับ ขอชื่นชมลุงเอียนเลยนะครับ ที่เอาตัวเองรอดจากสถานการณ์นี้มาได้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่ารุ่นเครื่องเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซีซีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรเหมือนกัน แต่ว่าคุณจะเห็นว่า ตอนนี้มันหมุนอย่างเต็มกำลังนะครับ แล้วก็ใกล้ ปาดคอเขาจริง ๆ เลยนะครับ เสียวจริง ๆ นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับ ที่จะไม่สตาร์ทเครื่องที่ภาคพื้นนะครับ สตาร์ทบนหลังหรือสตาร์ทบน rack นะครับ หลายคนในอเมริกาเขาจะทำกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราไปดูคลิปที่สี่กันนะครับ คลิปที่สี่เนี่ยก็เป็นพี่คนหนึ่งก็ส่งมานะครับกำลังบินกำลัง chill อยู่ยามเย็นก็คงคิดว่าจะ landing ใกล้จะลงแล้วนะครับ แต่ทันใดนั้นนะครับปั้มนะครับสายไฟมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับซัดเข้าไปเต็มๆนะครับ ระเบิดไฟ spark ตุ้มเลยนะครับแล้วก็ผมเคยบอกไปแล้วนะครับในคลิปก่อนนะครับ ก็คือว่าสายไฟนี่แม่งตัวอันตรายสำหรับพารามอเตอร์เลยนะครับจู่ๆแม่งโผล่มาจากไหนบางทีมันดูยากมากนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งตอนที่คุณบินในพื้นที่ที่คุณไม่คุ้นเคยนะครับ ผมก็อยากให้คุณสอดส่องมองไปเรื่อยๆ มองไปกว้างๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยสายไฟมันก็โผล่มาจากไหนไม่รู้บางทีมันก็มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ หรือว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยมันก็ใกล้เกินกว่าที่จะทำอะไรได้แล้วนะครับ มันก็อาจจะทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์นี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ ต่อมาผมก็อยากรู้ว่านักบินคนนี้เป็นอะไรไหมผมเลย search หานักบิน ก็พบว่าเป็นนักบินอายุ สี่สิบ นะครับ ชนสายไฟนะครับ โชคดีนะครับ ในข่าวบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ โอ้โห โชคดีสุดๆเลยนะครับ แต่ว่าเราควรจะบินหรือไม่ก็ถามเจ้าถิ่นนะครับ ว่าสายไฟหรืออะไรต่างๆ มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วบินแบบปลอดภัยนะครับ วิดีโอต่อมานะครับ มาจากคุณจิมไว้นะครับ เขาเป็นผู้ชมของผมคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งรายละเอียดมาหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในคลิปนะครับ ผมจะเล่าให้คุณฟังทีหลังนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เรามาดูคลิปก่อนนะครับ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ บินอยู่เหนือฟลอริดานะครับ ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมนะครับเราจะเห็นว่าในคลิปเนี่ยเขาตอนแรกๆก็มีความสูงค่อนข้างพอนะครับ มีจุดลง safe landing อยู่บ้างนะครับ แต่พอคลิปเดินไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าระดับความสูงเขาเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งในการที่จะลงอย่างฉุกเฉินเนี่ย เพื่อจะให้มี safe landing เนี่ยค่อนข้างน้อยลงน้อยลงไปทุกทีนะครับ มีหลายอย่างที่ค่อนข้างอันตรายมากนะสำหรับการลงจอดตอนนี้นะครับ มีตึกนะครับ ต้นไม้นะครับ ผู้คนนะครับ รถ แล้วผมก็คิดว่ามันอาจจะมีสายไฟอยู่ด้วยนะครับ ของแสลงเลย ตอนผมดูวิดีโอคลิปนี้ไปผมก็เสียวไปด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมรู้ว่าวิดีโอคลิปแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะจบไม่ค่อยสวยนะครับ จะเห็นได้ว่าพี่คนนี้เนี่ยรู้สึกว่าชอบเสี่ยงนะครับ และน่าจะเตรียมรับความเสี่ยงไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดจากในคลิปแบบนี้ก็คือเครื่องดับนะครับ นั่นไงกูว่าแล้ว อ่าฟังเสียงมันเจ็บน่าดูนะครับเนี่ย โอเคไหมครับเมื่อนั้นน่ะ เออเสียงเริ่มไม่เหมือนเจ็บแล้วเหมือนเป็นอย่างอื่น
We need to help. We'll help you. Hang on.
น้องอยากให้พี่เรียกตำรวจให้ไหมอ่ะ ไม่ครับไม่ครับไม่เอาตำรวจครับหายแล้วครับไม่ครับไม่ครับไม่เอาตำรวจครับหายแล้วครับ
I want to call?
No, I'm good. Woo. I got it. I got it.
โชคดีนะครับมีคนดีๆใจดีอยู่ใกล้ๆนะครับมารุมล้อมเขาแล้วก็อยากจะช่วยเขาในเวลาไม่ถึง สองถึงสาม วินาทีนะครับสองเรื่องนะครับที่จะเตือนใจเราจากคลิปวิดีโอนี้นะครับแต่ว่าผมจะจะเอาคำพูดของจิมออกมาเล่าให้ฟังก่อนนะครับผมบินเมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับกับเครื่องทอสองร้อยของผมนะครับแล้วก็ล่มราคามากกว่า สองพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเครื่องดับนะครับผมทำให้ เอ่อเอวของผมหักนะครับ ก็ทำให้ผมไม่สามารถบินได้แล้วผมเพิ่งจะกลับมาบินได้ตอนประมาณอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับก็ดีใจมากนะครับที่ยังได้บินต่อนะครับไม่เป็นอะไรมากนะครับ แล้วก็เจ็บพอสมควร และนี่ก็เป็นบทเรียนราคาแพงที่ผมได้รับนะครับก็อยากตอบกับจิมไปว่านะครับขอบคุณนะครับที่แชร์วิดีโอนี้เพื่อช่วยหลายๆคนนะครับให้บินได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วผมได้ถามจิมกลับไปว่าจิมคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องคุณอ่ะทำไมเครื่องมันถึงดับอ่ะจิมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่แน่ๆตอนแรกเนี่ยเขาเข้าใจว่าน่าจะเป็น ตัวปลั๊กหัวเทียนนะครับหลุดเพราะเขาไม่แน่ใจตอนแรกจริงๆว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะมีหลายคนช่วยยกจับเครื่องเข้าไปนะครับและหลังจากนั้นเขาก็มาบินต่อเรื่อยๆนะครับปรากฏว่ามันเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับปลั๊กหัวเทียนหลุดนะครับจนตอนนี้เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่ามันเป็นเพราะปลั๊กหัวเทียนแน่ๆขออภัยนะครับไม่ใช่ทอสองร้อยนะครับเป็นไนโตรสองร้อยนะครับผมพลาดพักมัวนิดหน่อยนะครับแต่ไนโตรสองร้อยเนี่ยมีชื่อเสียงไม่ดีเท่าไหร่ในเรื่องของปลั๊กหัวเทียนเนี่ยชอบหลุดนะครับต้องมาเกี่ยวไว้อย่างนี้เลยนะฮะตัวล็อกข้างในไม่ค่อยแน่นนะครับแล้วมันจะเด้งออกนะครับนอกเหนือจากเรื่องปัญหาของเครื่องยนต์แล้วนะครับเรื่องของการตัดสินใจที่จะบินวันนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็น option ที่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการบินในพื้นที่ที่แออัดเนี่ยนะฮะมันทำให้ไม่ค่อยมีพื้นที่ที่จะเตรียมลงฉุกเฉินมากเท่าไหร่นักนะครับเราต้องการพื้นที่ว่างๆเยอะๆนะครับเพื่อที่จะเลือกลงฉุกเฉินได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่า เครื่องสองจังหวะเนี่ยจะมีความ น่าเชื่อถืออยู่พอสมควรแต่ว่าบางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้ครับอาการแบบนี้นะครับฉะนั้นเราก็ควรจะมีที่ลงฉุกเฉินไว้ก่อนนะฮะอย่างนะครับ เอฟ เอ ไอ หรือการบิน ทางอากาศนานาชาตินะครับ บอกว่าอย่าไปบินใกล้ๆคนนะครับ ฉะนั้นตอนนี้มันค่อนข้างเทาๆหน่อยนะ บางคนนะครับก็ตีความข้อความของ เอฟ เอ ไอ นะครับว่าต้องเป็นที่ที่มีคนอยู่เยอะๆ แต่บางทีมันก็ไม่ใช่แค่มีคนอยู่เยอะ อาจจะเป็นบ้านเรือนอยู่เยอะๆก็ได้นะครับ ว่าฉะนั้นต้องจำไว้ว่ามันไม่ใช่แค่ว่ามีคนอยู่เยอะด้านล่างนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีพื้นที่ที่เตรียมจะลงฉุกเฉินไว้ก่อนเผื่อในกรณีฉุกเฉินแบบนี้นะครับ อย่างในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ พี่จิ๋มของเราก็ได้เรียนรู้ไปนะครับ โชคร้ายหน่อยเรียนรู้รุนแรงไปหน่อยนะครับ แล้วก็แต่ผมก็ต้องการขอบคุณเขาที่แชร์วิดีโอนี้ให้กับพวกเราได้ดูนะและนั่นก็เป็นทั้งหมดที่ผมเอามานำเสนอท่าน ห้า วิดีโอในวันนี้นะครับ ก็ขอให้รับชมและติดตามกันต่อไป
อันนี้คนแปลพูดเองนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและสนับสนุนให้กำลังใจคนทำคลิปนะครับท่านสามารถโอนจากเลขบัญชีด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและช่วยเหลือวิกฤตโควิดในช่วงนี้นะครับให้มีคลิปดีๆออกมาและผลิตคลิปดีๆและคอนเทนต์เนื้อหาดีๆออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ กด subscribe ปุ่มแดงๆด้านล่างนะครับ แล้วก็เราจะเจอกันใหม่กดไลค์เป็นแชร์กันในกลุ่มเริ่มฝึกบินพารามอเตอร์นะครับนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เรียบเรียงและแปลเสียงโดยเรียนอังกฤษกูคิง และสนับสนุนโดยเพจ Star Promoter บี เค เค อยากเห็นนักบินไทยบินสนุกปลอดภัยทุกคน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้ด้วยเด้อ